สวัสดีครับพี่น้องวันนี้เราจะมาแก้ปัญหาเรื่องของพริกนะครับ ดอกร่วงไม่ติดลูกเป็นโรคกุ้งแห้ง ผลร่วงก่อนโต
พี่น้องครับ จำได้ไหมครับที่ ลุงเคยพามาเยี่ยมสวนพริกของ ปู่อ่อนสา คุณพ่ออ่อนสาอ่อมแก้วครับ วันนี้ตามมาดูผลงานป๊าดถูกพริกมันคือดกกระดอกกระเดียคืองามแท้ ปะทุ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 โอ้โห อะไรจะงามขนาดนี้ ดูดูความดกของพริกนะครับ โอ้ยงาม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 มากเลยดูสิครับเนี่ย เนี่ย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 โอ้โห พริกครับพี่น้องครับ สุดยอดมากเลยกิ่งทองใบหยกนะครับฉีดใบหยกพ่นใบหยกประจำเลย นะครับงามจน โอ้โหพี่น้องครับดูนะครับ เจ้าของสวนพาเดินชม นะโน่นเจ้าของสวนอยู่โน่นนะครับ ป๊าด พริก ตาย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  โอ้ยนี่ใส่ปุ๋ยกี่รอบครับเนี่ย ใส่ปุ๋ยกี่รอบครับพ่อสา
ใบหยก หนึ่งรอบ
ใบหยกหนึ่งรอบแล้วพ่นล่ะ
พ่นสองรอบ
พ่นสองรอบแล้ว
สองรอบแล้ว
โอ้โห อะไรจะงามขนาดนี้ครับพี่น้องครับ โอ้ยดูดอกครับ แล้วปีนี้ประหยัดค่าปุ๋ยกว่าปีแล้วไหม
ประหยัดครับประหยัดอยู่
ประหยัดกว่าไหม
มากนะครับ
โอ้ ครึ่งถึงครึ่งไหม
ปกติพวกนี้ใส่สองกระสอบต่อครั้งทีนี้ใส่ กระสอบหนึ่งได้ใส่สองครั้ง
โอ้โห ดูพี่น้องครับดูพริก โอ้โห ปัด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 ดูพริกดูพริกดูดูพริกนะครับ รอบนี้จะเก็บวันไหนครับเนี่ย
น่าจะประมาณวันอาทิตย์
วันอาทิตย์นี้จะเก็บแล้ว นะครับ
สิบแปดวัน
โอ้โหดูพี่น้องครับ ดูพริกนะครับเนี่ย สุดยอดมากเลย โอ้ยอย่างนี้ถือว่าเป็นไงครับ <laughs> โอ้ยดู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  อย่างนี้ถือว่าผ่านไหมครับ <laughs> โอ้ตายแล้วพริกทำไมมันงามขนาดนี้ครับเนี่ย โอ้โหพี่น้องครับ เอาละครับ พริกงามขนาดนี้นะครับ โอ้โห เอาอันนี้ถือว่าทำคลิปไว้ให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะทำการไลฟ์สดเลยนะครับ ขอบคุณมากขอบคุณมากครับพี่น้องครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับอันนี้คือพริก ที่เพิ่งรุ่นเล็กเพิ่งเริ่มปลูกนะครับ อันนี้จะ เริ่มด้วยใบหยก แล้วก็พ่นด้วยกิ่งทองนะครับผมเห็นสภาพพริกแล้วรับรองเลยว่าพริกแปลงนี้จะเป็นแปลงตัวอย่างที่สวยงามที่สุดเลยไม่ใช่น้อยๆนะครับโน่นอยู่เห็นไกลๆโน่นก็ใช่หมดเลยนะครับ นี่คือเกษตรกรตัวจริงนะครับปู่สา
ยัง ยังไม่ได้ลองพื้นเลย
อ่อมแก้วเนี่ยยังไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับจะเล่นใบหยกล้วนๆเลย หนึ่งกระสอบ จะใส่ได้จะใส่ประมาณครึ่งไร่ โอ้โห สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขณะนี้ผมอยู่ที่อำเภอพยุจังหวัดศรีสะเกษ อยู่กับคุณพ่อสา อ่อมแก้วนะครับก็เป็นญาติผู้ใหญ่ของผมเองนะครับ คุณพ่อสาเนี่ยท่านปลูกพริกไว้เยอะมากเลยแล้วก็เป็นเกษตรกรปลูกพืชเลี้ยงสัตว์เลี้ยงวัวเยอะมากเลยนะครับเป็นเกษตรกรตัวอย่างของบ้านขอตำบลโนนเพกอำเภอพยุจังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับ นี่คือแปลงพริกของ เอ่อพ่อสานะครับพริกนี้มีปัญหานะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่า ดินมีปัญหาแล้วก็ทำให้พริกเนี่ย มันหงิกนะครับแล้วก็ดอกไม่สมบูรณ์เท่าที่ควรพริกกำลังมีราคาเลยนะครับแต่ว่าผลผลิตแทนที่มันจะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยมันไม่ได้ ลุงใหญ่เลยแนะนำให้ได้ใช้กิ่งทองกับใบหยกมาฟื้นสภาพพริก นี่คือตัวอย่างไว้นะครับตัวอย่างไว้ก่อน นะครับ พ่อสาเอาใบหยกไว้กระสอบหนึ่งแล้วก็กิ่งทองอีกหนึ่งลิตรนะครับจะมาแก้ไขพริกส่วนนี้